วันนี้นะครับเป็นวันที่เรา ทำงาน อย่างสนุกกันอีกหนึ่งวัน นะฮะ ต้องขอบคุณเจ้าของรถ หลายๆท่านนะฮะ มาจากต่างจังหวัด นะฮะ วันนี้เข้ามาใช้บริการ เดี๋ยวผมจะมา เล่าให้ฟังนิดหนึ่งว่าเรา ซ่อมอะไรให้กับรถลูกค้าไปแล้วมั่งนะฮะวันนี้มี หลายอาการ เดี๋ยวหยิบ อะไรหลักๆที่มีปัญหาวันนี้นะมาเล่าสู่กันฟังนิดนึงครับ ชุดอะไรวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาแยกดู ที่เก็บไว้นะอ่าในส่วนที่เก็บ เจ้าของรถเก็บกลับบ้านไปแล้วก็มีนะฮะ อันนี้ที่ส่วนที่เก็บไว้นะฮะ เดี๋ยวให้ดูนะครับ ดูสภาพ ชุดหน้าคลัตช์ของรถ Vios รุ่นสองนะครับ ใช้งานมาแล้ว สองแสน กว่ากิโลเมตร วันนี้มี อาการคือมีเสียงดัง นะฮะมีเสียงดังก็คือหน้าคลัตช์ขาด กระจุยเลยนะฮะอ่ากระจุยเลย รถ สองแสน กว่าโล นะครับวันนี้หน้าคลัตช์เสียดีที่คอมเพรสเซอร์เราเช็คแล้วดีอยู่นะ สามารถสร้างความเย็นได้ สี่ถึงห้า องศานะฮะเดี๋ยวค่อยไปตามดูในคลิปเต็มอีกทีหนึ่งนะฮะอันนี้เป็นของ คัน Vios รุ่นสอง ก็ เปลี่ยนหน้าคลัตช์นะฮะแล้วก็ถ่ายน้ำมันคอม เปลี่ยนไส้กรองน้ำยาแอร์แล้วก็เปลี่ยนกรองฝุ่นให้ อันนี้เป็นของ Vios นะครับ อ่า สองแสน กว่าโล คันนี้มาดูของ ดีแม็ก อันนี้ก็หน้ากระจุยเหมือนกันนะฮะหน้าหลุดเลยนะฮะดูสภาพลูกปืนครับ นะลูกปืน เรียบร้อยนะฮะหน้าคลัตช์ไหม้รถ สองแสน กว่าโล นะหน้าคลัตช์ไหม้คันนี้ไดเออร์ยังเดิมๆเลยนะฮะ นะมีติ๊กเกอร์ตั้งแต่จากโรงงาน ก็จัดการ เปลี่ยน ชุดหน้าคลัตช์ให้นะครับ เปลี่ยน O-ring ให้ นะครับแล้วก็เปลี่ยนไดเออร์ถ่ายน้ำมันคอมนะครับอันนี้คือแล้วคันนี้ไม่มี ไม่มี อ่ากรองกรองแอร์มานะฮะก็จัดการเจาะ ใส่กรองแอร์ฝาครอบปิดให้เรียบร้อยนะครับ ก็เป็นชุดของ ดีแม็ก All New นะครับ เดี๋ยวมาดูอีกคันหนึ่ง ชุดนี้เป็นของรถตู้ คอมพิวเตอร์หลังคาต่ำ สี่แสนกว่าโลนะฮะตัวนี้ สี่แสนสามหมื่น กว่าโล เจอปัญหาคือ คอมเริ่มมีเสียงดังนะแล้วก็สายรั่ว สายรั่วก็จัดการ ทำสายให้ใหม่หนึ่งเส้นเติมน้ำมันคอมให้นะครับแล้วก็ เปลี่ยนลูกยาง O-ring ในจุดที่ซ่อม สภาพกรองแอร์ก็ตันมากนะฮะเปลี่ยนให้แล้วนะฮะ เปลี่ยนไส้กรองน้ำยาเติมน้ำมันคอมให้ นี่คือสภาพรถ สี่แสน กว่าโลที่เจอปัญหาคือสายรั่ว เดี๋ยวมาดูอีกคันครับ คันนี้เป็น วีโก้ นะครับ วีโก้ เข้ามาตรวจเช็ครถวิ่งมาแค่ประมาณ หนึ่งแสน กิโลนะฮะ หนึ่งแสน กิโล ก็คอมเริ่มมีเสียงดังนิดๆนะ เดี๋ยวลองไปดูในคลิปก่อนซ่อมนะที่เรา test ไว้ แล้วก็ก่อนก่อนซ่อมแอร์เย็นได้ประมาณ สิบสอง องศา หลังซ่อม ทำความเย็นได้ประมาณ สี่ห้า องศานะครับ ถือว่าเย็น นะฮะ วันนี้เราชิงเปลี่ยนก่อนละ ชิงเปลี่ยนลูกปืนก่อน นะครับ ชิงเปลี่ยนลูกปืนให้ ถ้าเราไม่ชิงเปลี่ยน ใช้งานวิ่งยาวๆนะครับ ก็ ลูกปืนเป็น สิบ ปีขึ้นไปนะฮะ ก็มีโอกาสที่จะ แตกไหม้ได้นะครับ อันนี้คือลักษณะลูกปืนแตกคัดไหม้ไปละ นะหน้าเหล็กกระจุยนะฮะ ก็คือตามตัวอย่าง นะครับ วันนี้ จัดการชิงซ่อมให้ก่อน นะฮะ เข้าตรวจเช็คเรียบร้อย เราก็แนะนำชุดนี้ให้นะครับ ค่าใช้จ่าย ไม่เยอะครับ ถือว่าเป็นการดูแลรักษาคอมแอร์ เปลี่ยนไส้กรองน้ำยาแอร์ได้ถ่ายน้ำมันคอม ได้ทำความสะอาดแผงด้านหน้าให้ ใช้งานได้ดีครับ เดี๋ยวค่อยไปดูคลิปเต็มของรถแต่ละคันนะครับ ที่ ทำประวัติให้เจ้าของรถครับ ปิดร้านเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจ้าของรถก็เข้ามาเอารถได้เลยนะครับ เดี๋ยวเย็นนี้เดี๋ยวเราจะไปธุระกันอยู่ นะครับ รถจอดในโรงซ่อม เรียบร้อยนะครับ ปลอดภัยสบายใจได้ครับ